เอาเรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ครับ นี่โอ้บักใหญ่เลยครับ นี่นอนตายอยู่เลยครับผม โอ้ท่านตายพี่น้องท่านตายนี่ โอ้นี่พี่น้อง ท่านตายครับผมนี่นึกว่าจะมาถือ ตัวตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องต้องลุ้นกันครับผม ครับพี่น้องครับผมก็ นี่แหละครับผม มามันดักหนูฝนตกครับผมฝนตกไล่ครับ ฝนตกไล่พี่น้องวันนี้ครับผม ที่ผมไอ้ดักคลิปที่แล้วครับผมนี่แหละตรงนี้แหละที่ผมว่าสิย่างไปสุด สุดเดินกันแท่หน้าครับผมทิ้งไว้มื้อนี้ครับผมประมาณสัก หกเจ็ดหลังได้อยู่ครับ กับเหล็กครับผมแล้วก็มีบ่วงอันหนึ่งครับ มื้อเขาจังมาเบิ่งครับพี่น้องว่า มันสิติดบ่ครับฝนนั่น ฝนมันตกครับผม ตอนบ่ายๆเขาเจ้ากับเผาหญ้านี่ครับผมมื้ออื่นจังมาเบิ่งครับว่าจะมีหนูบ่ ครับพี่น้องโอ้เสียดายครับผมก็สั่น อีดักได้หลายหลังอยู่ครับผมฝนตกไล่ก่อนครับผมเป็นแต่ยากทั้งฟ้าทั้ง ลมโอ้บักแห้งครับผม เป็นแต่ยากครับผมมื้ออื่นติดตามพี่น้องสิได้จักตัวบ่ครับผมน้ำหอมก็ฉีดใส่เหงื่อเขาแล้วครับไม่ได้จางบ่ครับผมเราติดตามครับผมมื้อครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องเลาะท่งลงคลองทุกท่านครับผม ครับพี่น้องเช้านี้ก็ พามายามหนูครับยามกับเอ่อยามกับเล็กยามหนูครับพี่น้อง นี่ครับหมายเฮา แต่ว่าเมื่อวานใส่บ่ทันแล้วครับฝนตกไล่ครับพี่น้อง ตกแห้งลมแห้งฟ้าห้องนะครับ มีฟ้าไปได้ย่านครับพี่น้อง ก็เลยต้องต้องกลับครับผม ใส่บ่หมดครับโดย เสียดายว่าทางหนูแล้วก็หูหนูพ่อมีอยู่ครับผม แต่ว่าเสียดายที่ใส่บ่หมดครับเพราะว่า ฟ้ามันเป็นตาย่านครับผมว่าเนี่ยทั้งลมแห้งฝนตกแห้งนะครับ เลยมื้อนี้ว่าขันบ่ได้จังไดก็สิมาซ้ำคือเก่าแหละครับผม ซ้ำ นี่คือหมายเก่าของคลิปที่แล้วครับพี่น้อง นะครับหมายเก่าของคลิปที่แล้ว เราจะมาซ้ำ หมู่บ้านซ้ำหมู่บ้านแล้วก็ มื้อนี้ตอนบ่ายๆสิมาซ้ำอีกครับผม ว่ามันน่าจะมีตัวหลายอยู่ครับผมแต่ว่าใส่บ่หมดว่านนี่เพราะว่าฝนมันตกครับ เอามาลุ้นกันพี่น้องว่า เช้านี้สิได้บ่ได้ครับผมเพราะว่าหมู่บ้านใส่แล้วฝนตกมันนั่น เปียกกับเปียกครับผม ตกค่ำกับเฮาครับบ่รู้ว่ามันสิมาหรือบ่มาพี่น้องติดตามครับผม ครับพี่น้อง ครับ หม่องใส่มันมีหลายพี่น้องแต่ว่าผมใส่บ่หมดครับ นี่ห้อยฝนยังเปียกๆอยู่ครับ บ่รู้ว่าหนูสิออกมาบ่ครับผม หลังแรกที่แซ่พี่น้องหลังแรกครับผม น่าจะเป็นตรงนั้นครับผม หลังแรกน่าจะอยู่ตรงข้างหน้าครับผม เอาเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ผมนึกว่าสิบ่ถือ ตัวตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องต้องลุ้นกันครับผม ครับ ถือเสียครับผม โอ้ตัวไข่เนียอยู่ครับผม พี่น้อง โอ้ มาฝนตกสีบ่ออกครับผมออกอยู่ครับ นี่พี่น้อง มาแล้วครับหลังนึงครับ โอ้ ฝนตกใส่พี่น้องผมใส่ตอนนั้นฝนตกใส่ห้ำ ห้ำกินอย่างตัว ครับ ใส่นี่ครับผม พี่น้อง ฮะ แต่รุ่นนี้นะครับหนูครับตัวมันงามเลยครับผม หนึ่งแต้มนะพี่น้อง ยอดครับผม เดี๋ยวเราจะใส่อีกครับตอนตอนบ่ายเดี๋ยวผมพามาใส่อีกครับผม ใส่มังเก้าเนี่ยครับผม ทางมันยังหู้มันยังอีกหลายอยู่ครับ อาจจะมีอีกหลายตัวครับผม นี่ก็ เอา พี่น้อง กลับลากไปครับผม กลับลากไปข้างในครับ พี่น้อง ครับผม นี่สองหลังพี่น้องนี่ผมดัก หลังหนึ่งสีลาก ลากเสือกตึงๆเข้าไปข้างในพี่น้อง นี่ครับผม หลังหนึ่งตรงนี้ครับ ดักไปใกล้ๆกันครับหลังแต่ว่าบ่ถือพี่น้อง ครับผม หลังนี้หลังบ่ถือพี่น้องแต่ว่าหลัง หลังนั้นลากกลับไปข้างในครับ โอ้ยบ่ถือพี่น้อง ตันฟ้าวพี่น้องโอ้เสียดายเลยวะ โอ้เดี๋ยวมาซ้ำอีกพี่น้องมาซ้ำอีกครับผม เสียดายพี่น้องตัวใหญ่เลยครับนี่ เบิ่งเราเป็นตัวใหญ่ครับผมสองตัวนี่ ดีทั้งสองหลังพี่น้องแต่ว่าบ่ถือครับผม นี่ครับ โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง พี่น้องหลังนึงอยู่นี่ครับ หลังนี้บ่ดีดพี่น้องโอ้ยแต่ว่ามีห้อยขัดหญ้าใหม่เยอะ พี่น้องมีห้อยขัดหญ้าใหม่เยอะครับผม นี่ครับ ขัดหญ้าที่ว่าบ่ดีครับมันเสียฝนตกค่ำมัน กินน้ำหอมมันก็เลยหมดครับพี่น้อง ไม่เป็นหยังครับเดี๋ยว บ่ายนี้เขามาซ้ำมันครับ หมานบ่ โอ้ยยังวะพี่น้อง ขาดพี่น้อง นี่ เสื้อขาด ห้อยกัดหรือห้อยตัดนี่ นี่พี่น้อง ห้อยกัดหรือห้อยตัดเสือกนี่ครับผม นี่ เอาเรียบร้อยพี่น้องตัวนี้ครับ นี่โอ้บักใหญ่เลยครับ พี่น้องนี่ครับเห็นไหมครับ นี่พี่น้อง นอนตายนี่ครับผม นี่ เห็นไหมครับนี่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ไหมครับ ยอดเลยครับตัวนี้ครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ครับผม โอ้นี่ ไก่เครื่องโลแล้วครับตัวนี้ครับ พี่น้อง ยอดครับผมตัวนี้ครับ การข้อเลยครับผม สองแต้มแล้วพี่น้องสองแต้มแล้วครับผม มันต้องมีอีกเลยครับผมทางงามๆมาสิ อันนี้ดักตรงทางพี่น้อง เนี่ยพี่น้องครับผม ตรงงามครับตัวนี้ครับ สวยเลยครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อ๋อพี่น้องนั่งกระต่ายแล้วครับผม พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่นอนตายไปเลยครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการนะพี่น้อง ครับพี่น้องก็เรียบร้อยครับผม ครับ ครับพี่น้อง จัดการแล้วครับ ครับ เหลือมาอีกแต้มหนึงครับผมพี่น้อง อ่ะพี่น้องไปยามกันอีกต่อครับผม อีกบอกกี่หลังครับผมไก่เมดแล้วครับ โอ้นั่นดีเศร้าพี่น้องด้วยไก่ครับผม ดักตรงหัวมันครับ ดีเศร้าพี่น้อง ครับ เสียดายพี่น้อง อยู่ในหูเนี่ยพี่น้องต้องไปใส่หรอก ในหูเนี่ยพี่น้องต้องไปใส่หรอกนะ ดีเศร้าพี่น้องเสียดายครับ นี่แถวนี้หลังหนึ่งพี่น้องแถวนี้ แถวนี้หลังหนึ่งพี่น้อง เป็นไง โอ้นี่พี่น้อง ท่านตายครับผมนี่นี่ พี่น้อง นี่นี่ ทางที่ผมรีวิวไปครับ ออกมาหากินในป่านี่พี่น้อง ไปผม เดี๋ยวผมอยากจัดการครับพี่น้องหกจักหน่อย ครับพี่น้อง จัดการเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ สวยงามครับ เสียดายฝนตกว่านก็จะได้ดักหลายกว่านี้อยู่ครับผม ให้น้องติดตามต่อครับผมอาจจะ อาจจะหมดแล้วครับผมเดี๋ยวต้องย่างมือจักรอบหนึ่งเพราะว่าอาจจะลงเรือจักหน่อยจำไม่ได้ครับผม ว่าฝนตกเมื่อวานย่านก็เลยบ่ค่อยจำมันได้ พออยู่กลางทุ่งน้ำฟ้าห้องฟ้าอย่างนั้นครับ ครับพี่น้อง ก็หลังจากเฮา เลิกงานมาพี่น้องเฮาก็ มายามกับเหล็กยามหนูที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับผม เอ้ยภาพอาจจะสั้นๆจังหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับผม อาจจะเมื่ออาจจะสั้นจังหน่อยครับผม ครับนี่พี่น้องผลงานเฮาครับ นี่ครับพี่น้อง หนูสี่ตัวครับพี่น้องครับสิบหลังครับ กับเหล็กสิบหลังพี่น้อง ครับ เพราะว่าใส่ได้สิบหลังเพราะว่านี่ฝนตกฟ้าฮ้องเป็นตาย้านซึ่งผมอยู่กลางทุ่งนานะพี่น้อง มันก็บ่เป็นแต่สะดวกในการใส่หนูบันไดครับ ฟ้ามันลงครับพี่น้องเป็นตาย้าน เราสิ ย้านบ่ได้ไปเห็นหน้า ลูกหน้าเมียพี่น้องเลยต้อง ฟ้าวแล่นขึ้นไปครับผม ที่แรกก็สิหมอบคลานพู้นแหล้วพี่น้องย้านไร นี่ครับพี่น้องได้มาสี่ตัวอยู่ครับผม กับห่อสิบหลังพี่น้องใส่ เอามาหลายก็สิบหลังอยู่ครับผมว่าแต่ว่าใส่บ่ได้พี่น้องคือแล้วฝนตกแห้งครับ ครับ นี่ สี่ตัวครับผม หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวครับตัวใหญ่ๆงามๆครับผม พี่น้อง ก็หนูก็ยังมีอีกอยู่ครับพี่น้อง ผมว่าหนูยังเหลืออีกหลายอยู่ครับ ว่ามันมีแค่นี้ครับผม ว่านี่ผมยังเห็นทางเห็นหูมันอีกอยู่หลายอยู่ครับ เห็นห้อยกัดหญ้ากัดหยังก็เต็มอยู่ครับผมเดี๋ยวต้องมาซ้ำอีกว่าเอ่อประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ครับผมเดี๋ยวผมพามาซ้ำ มาใส่อีกครับผม แล้วคันได้หนูตั้งแต่ก็ได้เบิ่งคลิปต่อไปแน่นอนครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ ภาพอาจจะสั้นๆสักหน่อยครับผมเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานั่งครับ เช้านี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องฝากเอ่อ ฝากไอ้ท่านที่เขามารับชม ท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเลาะทุ่งลงคลองนี้นะครับผม ในห้องก็ อ่าเป็นกำลังใจให้กันทั้งสี่ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม สี่ตัวตัวงามครับพี่น้อง นี่ได้เบอร์ขาตั้งกล้องมานะครับ มันก็ถือๆยากๆจังหน่อยครับผม ครับพี่น้องเช้านี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดติดตามฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่องเลาะทุ่งลงคลองนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กับหมายเก่าเลยนะครับผมหนูยังมีอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ มันมาครับผม